อ่ะสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับเริ่มต้นการใช้งานเจ้าตัวหุ่นยนต์เดินตามเส้นที่ผมพัฒนาขึ้นมาตัวนี้นะครับ ก็คือตัว My RP Mini นะครับ ซึ่งเป็นหุ่นยนต์เดินตามเส้นที่มีขนาดเล็กนะครับ ซึ่งใช้ controller ก็คือตัว Raspberry Pi Pico นะครับ โดยใช้ชิป rp สองศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ Raspberry Pi Pico เนี่ยจะมี Raspberry Pi Pico สอง มาแล้วนะครับ แต่ตัวเนี้ยก็ยังคงใช้เป็นตัว Pico หนึ่ง อยู่นะครับ เดี๋ยวตัว Pico สอง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเมื่อเราได้หุ่นยนต์มาแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C Arduino นะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คือเราต้องทำการติดตั้ง Arduino ก่อนนะครับ ในการติดตั้ง Arduino เนี่ยนะครับ เราก็ search เข้าไปที่ Arduino นะครับ IDE ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำให้ติดตั้งตัวนะครับ Arduino ตัวเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่งเก้า นะครับ ตอนนี้จริงแล้วเนี่ย Arduino เนี่ยถึง Arduino IDE เนี่ยถึงตัวเวอร์ชัน สองจุดสามจุดสอง แล้วล่ะ แต่ผมยังไม่มีเวลาในการเล่นไอ้ตัวเวอร์ชันสอง เลยนะครับ ผมก็ยังใช้ตัว หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่งเก้า ตัวนี้อยู่นะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดตัวนี้ออกมานะครับ ก็ไปที่ Win เจ็ด นะครับ and Never นะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดแบบแบบจัดแล้วกันเนาะ เรายังไม่มีตังค์นะครับ เราก็คลิกนะครับ ลองเล่นไปก่อนนะครับ แต่ถ้ามีตังค์เมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยค่อย donate แล้วจากนั้นเราก็ทำการ double click นะครับเพื่อทำการติดตั้ง ตอนนี้ผมติดตั้งไปแล้วแหละนะครับ จริงแล้วเราสามารถที่จะนิ่งๆๆไปได้เลยนะครับ ก็เป็นวิธีการติดตั้ง Arduino โดยทั่วๆไปนะครับ ทีนี้พอเราเปิด Arduino ขึ้นมานะครับ เราไปที่ Tool นะครับ เราก็ลองดูที่บอร์ด ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าบอร์ดของเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีเฉพาะในส่วนของ Arduino นะครับ ยังไม่มีในตัวของ Raspberry Pi Pico เราต้องทำการติดตั้งนะครับ ตัว package ของ Raspberry Pi Pico เข้าไปใน Arduino ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถที่จะใช้หุ่นยนต์ของผมได้ ทีนี้ในการติดตั้งนะครับ package ตัว rp สองศูนย์สี่ศูนย์ เข้าไปเนี่ยนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะเขียนโปรแกรมควบคุม Raspberry Pi Pico ได้ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนนะครับทำการดาวน์โหลดนะครับไฟล์ที่ผมเตรียมไว้ที่ GitHub นะครับ ซึ่ง GitHub ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ที่ใต้คลิปไว้ให้นะครับ ในการดาวน์โหลดนะครับ เราก็ไปที่คำว่าโค้ดสีเขียวตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปทีหนึ่งแล้วก็ดาวน์โหลดตรงในรูปแบบของ zip นะครับพอเราดาวน์โหลดออกมาปุ๊บเราก็จะได้ประมาณนี้ ให้เราทำการแตกไฟล์นะครับ โดยคลิกไปที่โฟลเดอร์ทีหนึ่งแล้วก็คลิกไปที่ extract all นะครับ แล้วเราก็ทำการแตกไฟล์ณตรงนี้แหละนะครับ หลังจากที่เราแตกไฟล์มาแล้วนะเขาก็จะอยู่ข้างกันนี่แหละ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะ ไปอีกทีหนึ่งเนาะปั๊บ ก็จะเจอโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ไฟล์ที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับ อันดับแรกให้เราไปที่ New Text Document นะครับทำการเปิดขึ้นมา แล้วก็ทำการ copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการเปิด Arduino ของเราขึ้นมานะครับ ไปที่ Preference ไปที่ไฟล์ก่อน แล้วก็ Preference นะครับ จากนั้นเราก็ทำการวางลงไปลง ทำการวางลงไปตรง Board Manager ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ คลิกไปทีหนึ่งเนาะแล้วก็วาง ปึ๊บ วางเลยนะวางลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกโอเค แล้วก็โอเคไปอีกทีหนึ่งปั๊บ จากนั้นเราก็ไปที่ Tool นะครับ แล้วก็ Board Manager ไปที่ Board ก่อน จากนั้นไปที่ Board Manager นะครับ เดี๋ยวรอดาวน์โหลด เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้น ให้เราพิมพ์คำว่า อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ เข้าไปตรงช่องเนี่ยนะ จากนั้นเราก็ลองเลื่อนลงมาเรื่อยๆดูนะเราก็จะเจอไอ้ตรงนี้ครับ Raspberry Pi Pico เนี่ยนะครับ slash อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ แล้วก็ตอนนี้มีชิปตัวใหม่นะครับที่ทาง Raspberry Pi ออกมาก็คือ อาร์ พี สองสามห้าศูนย์ ซึ่งตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะ แรงกว่าตัวเก่าอีกนะครับให้เราทำการติดตั้ง ตอนนี้เวอร์ชันอยู่ที่ สองจุดศูนย์ แล้วล่ะ ถ้าเน็ตใครแรงๆนะครับ ก็ลองติดตั้งเวอร์ชันนี้ไปก่อนเนาะ แต่ผมก็จะพยายามติดตั้งเวอร์ชันต่ำๆไปก่อน ลองติดตั้งเวอร์ชันสูงเลยก็ได้ครับ คลิก install ไปนะ ผมติดตั้งไม่สำเร็จนะครับ มีปัญหาในการติดตั้งเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งไอ้ตัวเวอร์ชันต่ำๆดูนะ ผมก็จะใช้ประมาณสัก สามจุด สามจุดสามจุดหนึ่ง นะครับลองติดตั้งเวอร์ชันนี้ ถ้าเพื่อนๆติดตั้งเวอร์ชันสูงไม่ได้ก็ติดตั้งเวอร์ชันต่ำนะครับก็ได้เหมือนกันเพราะว่าหุ่นยนต์ของผมเนี่ยพัฒนาออกมานานแล้วนะครับ ก็สามารถที่ใช้เวอร์ชันต่ำๆได้ เสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็คลิกปิดลงไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้ง package นะครับในส่วนของ อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทำการทดสอบนะครับว่าหลังจากที่เราทำการติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ package ตัว อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ หรือว่าตัวบอร์ด Raspberry Pi Pico ได้ไหมนะครับให้เราไปที่ Tool นะครับ แล้วก็ไปที่บอร์ดนะครับ เราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราติดตั้ง package ไปแล้วเนี่ยนะครับเขาจะปรากฏไอ้ตัว Raspberry Pi Pico ไม่ใช่ Raspberry Pi อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ มาให้นะครับในเวอร์ชัน สามจุดสามจุดหนึ่ง นะครับเราก็เลือกเป็นตัวนี้เลยนะครับผมเลือกเป็น Raspberry Pi Pico นะ เดี๋ยวเราก็มาดูอีกทีนึงพอร์ตเพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อกับคอมพิวเตอร์กับตัวหุ่นยนต์ของเรานะครับก็พอร์ตก็ยังไม่ขึ้น ทีนี้เราลองคลิก verify ดูก่อนนะว่าอย่าง source code ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเลือกเป็นบอร์ด Raspberry Pi Pico ไปแล้วเนี่ย เขาสามารถที่จะแปลงนะครับ source code ตรงนี้ได้ไหมนะเราก็คลิกถูกไปทีหนึ่งนะ แล้วก็ลองดูนะว่าตรงนี้กำลัง compiling sketch อยู่ โอเค ไม่สามารถที่ใช้งานบอร์ดได้ ตัวนี้ไม่ใช้ไม่สามารถที่ใช้งานบอร์ดได้นะ เมื่อเขาใช้งานบอร์ดไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะลองติดตั้ง ตัวใหม่ดูนะ บางทีเวอร์ชันเก่าๆก็สามารถสามารถใช้งานได้แล้วก็เลือกเป็นเวอร์ชัน ถัดขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวทำการอัปเดตเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกเวอร์ชันขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่ง สามจุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ install นะ เวอร์ชันตรงนี้บางทีก็ขึ้นอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์เหมือนกันที่ผมลงไว้หลายเครื่องเนี่ยนะครับบางทีเวอร์ชันนี้ใช้ได้กับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ นะครับหรือว่าใช้ได้กับ Arduino ที่ติดตั้งลงในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับเดี๋ยวลองดู ถ้าเขาใช้งานไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนดูนะ ลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ บางทีเนี่ยไอตัวโค้ดนะที่เขามีการปรับปรุงเนี่ยมันอาจจะมีมันอาจจะผิดพลาดอยู่ข้างใน ก็เป็นได้นะ ตอนนี้เราติดตั้งไอตัวเวอร์ชัน สามจุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราลอง verify ดูใหม่อีกทีนึง เห็นไหมครับ เวอร์ชันนี้ใช้ได้นะครับก็คือ done compiling แล้วเห็นไหม เวอร์ชัน สามจุดเจ็ดจุดหนึ่ง อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ verify ดูอีกทีหนึ่งนะครับ Done compiling แสดงว่าเวอร์ชันนี้ใช้ได้นะครับถ้าถ้ามีการ verify ดูแล้วนะครับถ้าใช้ไม่ได้เราก็เปลี่ยนเวอร์ชันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ package เราสามารถที่จะติดตั้งลงไปใน Arduino IDE ได้แล้วแล้วพร้อมที่จะเขียนโปรแกรมแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมานะครับเขียนโปรแกรมนะครับควบคุมอุปกรณ์ที่ตัวหุ่นยนต์เป็นเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวจะลองขยาย ปึ๊บอ่ะหลังจากที่เราได้หุ่นยนต์มานะครับ ได้หุ่นยนต์หุ่นยนต์ตัวนี้สองตัวเนี้ยผม ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนที่ผมเพิ่งทำตัวบอร์ดมาใหม่นะเดี๋ยวเราลองเสียบดูนะครับ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวเราลอง ตัวนี้นะครับหลังจากที่เราสังเกตดูนะ ปึ๊บ ถ้าเป็นตัว Raspberry Pi Pico ตัวใหม่นะครับหลังจากที่เราเสียบเข้าไปปุ๊บนะครับเขาจะขึ้น storage มาให้เรานะครับก็คือ อาร์ พี ไอ อาร์ พี สอง นะครับตัวหนึ่งเหมือนกับแฟลชไดรฟ์นี่แหละ ถ้าเราคลิกเข้าไปใน ตัวนี้ฮะเขาก็จะบอกว่า bootloader เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับโมเดล Raspberry Pi สอง นะครับโอเค แต่ถ้าเราคลิกไปที่ index นะครับเขาก็จะชี้ไปยัง บอร์ดไม่ใช่สิชี้ไปยังเว็บเบราว์เซอร์ของเขานะครับ นี่ ในนี้ก็เราก็สามารถที่จะติดดาวน์โหลดได้ตัว MicroPython แล้วก็ติดตั้ง MicroPython ลงในตัวหุ่นยนต์ของผมได้นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้นะครับ โอเคไหมครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็ ก็เป็นหุ่นที่ผม ทำการอัปโหลดโค้ดลงไปแล้วทีนี้ข้อแตกต่างระหว่างสองตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ในตัวหุ่นที่ผมทำการ อัปโหลดโค้ดเข้าไปเนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตดูเนาะ ที่พอร์ตนะเขาก็จะขึ้นคำว่า com อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ตามด้วย Raspberry Pi Pico นะครับแต่ทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหม่นะ พอเราเสียบเข้าไปเขาจะเด้งขึ้นมาเป็น storage มาให้ทีนี้เราไปดูในตัวพอร์ตนะครับเขาก็จะ ไม่ยังไม่มีพอร์ตอะไรมาให้เลยแล้วเราจะสามารถที่จะ อัปโหลดโค้ดนี้ได้ไหมนะครับ อย่างสมมติว่าเดี๋ยวเราลอง new example ตัว basic สักตัวหนึ่งก็คือตัว Blink นะครับขึ้นมาดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดเจ้าตัวเดิมของผมก่อนเนาะ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราได้โค้ด Blink มาแล้วนะครับแล้วเราลอง verify ดูก็ได้นะว่า โอเคโค้ดตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้ไหม ได้นะครับ done compiling แล้วจากนั้นเราก็ทำการ เลือกบอร์ดอ่ะบอร์ด Raspberry Pi Pico แล้วต่อไปเลือกพอร์ตนะครับปึ๊บ แล้วผมก็จะทำการอัปโหลดโค้ดนี้เข้าไปในตัวหุ่นยนต์ของผม อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าจะไฟจะกระพริบนะไฟกระพริบไหม เห็นไหมครับ เพื่อนเห็นไหมครับ เห็นอยู่เนาะโอเค จากนั้นเดี๋ยวผมจะถอดสายออก แล้วผมก็จะเสียบเข้าไปในตัวนี้ปึ๊บ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ตัวใหม่มาเนาะก็จะประมาณนี้ เวลาเราเลือกพอร์ตก็จะไม่เจอพอร์ต แล้วเราจะทำการอัปโหลดโค้ดได้ไหมนะ ให้เราทำการอัปโหลดโค้ดเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจพอร์ตนะครับแต่บางแต่บางแต่บางเครื่องเนี่ยเวลาเราเลือกพอร์ตตัวนี้เขาจะเห็นเป็น ยู ที เอฟ แปด อะไรสักอย่างหนึ่ง done upload นะครับ done upload เหมือนกันเนาะนะครับ ไม่มีพอร์ต done upload แต่แล้วทีนี้เรามาดูไฟกระพริบไหม ไฟกระพริบนะครับเห็นไหมครับ สามารถอัปโหลดโค้ดไฟกระพริบเข้าไปได้นะครับ ทีนี้พอหลังจากที่เราอัปโหลดโค้ดไปแล้วทีนี้เรามาดูที่พอร์ต ปึ๊บ นะครับพอร์ตจะมาให้เราแล้วนะครับ พอพอร์ตมาแบบนี้เราก็สามารถที่จะสื่อสารระหว่างหุ่นยนต์กับคอมพิวเตอร์ของเราได้ แล้วทีนี้ในกรณีที่พอร์ตหายมีไหมพอร์ตหาย มีเหมือนกันเดี๋ยวผมจะลองทำพอร์ตหายให้ดู เดี๋ยวเราลองดูเนาะว่าพอร์ตจะหายไหม เพราะบางทีเวลาเราอัปโหลดโค้ดเนี่ยนะครับบางทีอัปโหลดนานๆนะครับหรือว่า สายหลุดอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แหละบางทีจะพอร์ตหาย uploading เนาะผมจะลองถอดสายออก ผมถอดถอดสายแล้วนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะเสียบสายเข้าไปใหม่ เราจะมาดูว่าพอร์ตหายไหม พอร์ตไม่หายอ่ะตอนนี้พอร์ตไม่หายแต่บางครั้งในกรณีที่พอร์ตหายนะครับให้เราทำอย่างเงี้ยนะฮะถ้าพอร์ตหายนะครับ ที่ตัวหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะมีปุ่มบูตสีขาวตรงเนี้ยอ่าเห็นไหมครับ ปุ่มบูตสีขาวอยู่ตรงตรงบอร์ด Raspberry Pi อ่ะตรงนี้ครับ ให้เรากดปุ่มบูตสีขาวค้างไว้ครับ แล้วก็ เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปปึ๊บถ้าเรากดปุ่มบูตสีขาวค้างไว้นะแล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปปึ๊บแบบเนี้ย เขาจะเด้ง storage ขึ้นมาให้เหมือนกันกับตอนแรกๆนะครับ จากนั้นเราก็ พอเราเลือกปุ๊บเห็นไหมฮะพอร์ตไม่มีเราก็สามารถที่จะอัปโหลดโค้ดได้เหมือนกันนะครับ ถ้าพอร์ตหายนะครับถ้าไม่สามารถอัปโหลดโค้ดได้ให้เรากดปุ่มเสร็จแล้วครับ พออัปโหลดเสร็จปุ๊บ นะครับ ไฟก็จะกระพริบโอเคไหมครับ ก็ประมาณนี้เนาะเป็นเบื้องต้นในการใช้งานบอร์ดนะครับ สำหรับ Raspberry Pi Pico หลังจากที่เราทำการติดตั้ง package เข้าไปแล้วเนี่ย อ่ะต่อไปเราจะใช้งานไอ้ตัวในส่วนของหุ่นยนต์ของผมแล้วนะครับผมก็ได้มีการทำ library ขึ้นมาไว้นะครับรองรับเพื่อที่จะให้สามารถใช้งานหุ่นยนต์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านเซ็นเซอร์นะครับควบคุมมอเตอร์หรือแม้แต่ servo หรือว่าการที่เราจะเอาโมดูลต่างๆ เข้ามาใช้ในตัวหุ่นยนต์นะครับ ให้เรามาที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดที่เราแตกไฟล์ออกมานะครับ ให้เราทำการ Copy ในส่วนของโฟลเดอร์ที่อยู่ใน lib ตรงนี้นะครับ ให้ Copy ทั้งหมดเลยนะ Copy จากนั้นเราจะเอาไปวางไว้ในไฟล์ temp นะครับ ที่ทาง Arduino สร้างขึ้นมาไว้ตอนที่เราทำการติดตั้งนะครับ ก็คือที่ document นะครับ Arduino นะครับ เราไปที่ document นะครับ แล้วก็ไปที่ Arduino แล้วก็ไปที่ library นะครับ ตอนนี้ library ของผมเนี่ยมีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการลบเลย ถ้าของเพื่อนยังไม่มีจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการวางลงไปเลยนะครับวางลงไปแล้วนะครับ แล้วถามว่าโค้ดของผมอยู่ตรงไหนนะ ผมก็โค้ดของผมก็จะอยู่ใน example ตัวนี้ครับ เราเข้าไปที่ my rp bot แล้วก็ไปที่ example นะครับ เนี่ยก็จะมีโค้ดตัวอย่างให้ทั้งในส่วนของที่เป็นระดับกลางนะครับ ระดับสูง นะครับ บอร์ดต่างๆที่ผมทำไว้ในตัวหุ่นยนต์ My R P Mini ตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้ครับ My Mini R P โอเค เราก็จะใช้โค้ดตัวนี้ ก่อนที่เราจะใช้โค้ดตัวนี้ให้เราทำการ copy นะครับ copy เขาออกมา จากนั้นเราก็มาวางไว้ที่หน้า desktop วางไว้ตรงนี้ โอเค นี่ครับ พอเราวางไว้ที่หน้า desktop แล้วเราก็ค่อยเปิดเขาขึ้นมานะ โค้ดที่ผมทำไว้เนี่ยนะครับ ก็มีประมาณนี้ก็ลองเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีในส่วนของ แท็บ main นะครับ แล้วก็แท็บ setting เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายในคลิปถัดไป readme servo พวกนี้เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างกันพวกฟังก์ชันอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้เราจะทำการ test ดูว่าหลังจากที่เราทำการติดตั้ง package ลงใน Arduino แล้วสามารถใช้งานบอร์ด Raspberry Pi Pico ซึ่งมันสามารถใช้งานได้แล้ว ต่อไปเราจะ ทำการใช้งานในตัวหุ่นยนต์ของผมเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ โดยผมได้สร้าง library ขึ้นมา อีกขั้นตอนหนึ่งที่อยากจะให้ทำก็คือตัวนี้ครับ ใน ในโฟลเดอร์นะครับที่เราดาวน์โหลดมานะครับ จะมีโฟลเดอร์หนึ่งที่ชื่อว่า rpi pico ตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะบรรจุตัว เห็นไหมครับตัวขา pin นะครับ โดยเขาจะบรรจุพวก define พวก ขานะครับ ขา จี พี ไอ โอ สำหรับ พวก communication ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น serial เอส พี ไอ พวก I to I square C นะครับ หรือว่าขา แอล อี ดี ไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ของผมนะครับ จะไม่เหมือนกันกับตัวที่เรา ติดตั้งเข้ามาครั้งแรกเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ดังนั้นผมจะเราจะต้องเอาตัวนี้ครับไปอัปเดต นะครับ ในส่วนของ นะในส่วนของขา จี พี ไอ โอ นะครับของตัว Communication ตัวเนี้ยนะครับ ที่อยู่ใน package นะครับโอเค นะครับเราก็ทำการ copy ตัวนี้ไว้เลยอะ เราไม่เราไม่ต้อง copy ก็ได้เนาะเราเราเอาเอาไปทับเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทับนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราเข้าไปที่ package นะให้เราเราจะเข้าไปที่ package เพื่อตามหาไฟล์ตัวนี้ครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า pin underscore arduino นะครับ โดยเราจะไปที่กด Windows R นะครับ Windows R ก็คืออยู่ตรงที่เป็นรูป Windows นะครับ แล้วก็กดตัว R พร้อมกันนะครับ นี่ครับ Windows R เขาก็จะได้มาตัวเนี้ย ปกติแล้วตัวนี้จะเป็นเปล่าๆมาเนาะ ให้เราพิมพ์เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตามด้วย app data นะครับ แล้วก็ตามด้วย เปอร์เซ็นต์ทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปตามหาไฟล์ที่ชื่อว่า pin underscore arduino แล้วก็คลิกโอเคไป จากนั้นเราก็มาคลิก app data ข้างบน ปึ๊บแล้วก็ local นะ แล้วก็ arduino ห้านะครับ แล้วก็ package นะครับ แล้วก็ rp สองศูนย์สี่ศูนย์ hardware rp สองศูนย์สี่ศูนย์ นี่อันนี้คือเวอร์ชันนะครับ แต่ถ้าเราติดตั้งเวอร์ชันอื่นเราสามารถใช้งานได้ แล้วก็เราก็คลิกเวอร์ชันนั้นๆคลิกเข้าไป แล้วก็ variant นะฮะ แล้วก็คลิกเข้าไป จากนั้นเราก็เลื่อนหา rpi pico ก็คือตัวนี้ครับ ซึ่งมันก็จะเป็น โฟลเดอร์ชนิดเดียวกันกับตัวนี้ครับก็คือ rpi pico rpi pico ตัวนี้ก็เป็น rpi pico แล้วก็เปิด rpi pico ที่อยู่ใน app data นะครับ ที่อยู่ใน package คลิกขึ้นมาเราก็จะเจอนะครับไฟล์นะครับที่ชื่อว่า pin underscore arduino นะครับ ตัวนี้แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป อย่าง y ตัวนี้ ไอ ทู ซี ตัวนี้ของผมจะเป็นตัวขา สิบเจ็ด ขา สิบหก จากนั้นเราก็ไปเปิดตัว นะครับ rpi pico ที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ปึ๊บเดี๋ยวเราจะทำการ copy ตัวนี้ครับ แล้วก็ไปวางทับของเก่าตัวเนี้ย ปึ๊บจากนั้นเราก็วางทับ จากนั้นเราก็ทำการเซฟนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปิดไปได้เลย เอาละหลังจากที่เราได้ทำการอัปเดตในส่วนขา pin ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า ในส่วนของโค้ดของเราเนี่ยมีการเรียกใช้งานในส่วนของ library ได้ไหมนะครับ เพราะบางทีเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะทำการ copy ในส่วนของ library ไปวางไว้ใน temp ของ Arduino ที่สร้างไว้ใน ใน document แล้วเนี่ยบางทีก็ไม่สามารถที่จะอ่านได้เหมือนกัน เราก็ต้องหาวิธีการแก้ปัญหาต่อไปนะครับให้เราทำการติ๊กถูก verify ตรงนี้ดูนะครับ โอเค done compiling นะครับ เดี๋ยวเราลองมา ทำการอัปโหลดนะครับ ก่อนอัปโหลดเราตรวจสอบไปดูซิว่านะครับ เราเลือกเลือกบอร์ดถูกไหมนะครับ Raspberry Pi Pico นะครับ แล้วจากนั้นเราก็มาดูที่พอร์ตนะครับเลือกพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดลงไปในโค้ดในหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับที่มีล้อสีขาว เดี๋ยวเราลองอัปโหลดดูนะครับปุ๊บโค้ดก็ไม่มีอะไรนะครับ โค้ดก็ไล่มาจากบรรทัดแรกเลยในบรรทัดที่สี่ แล้วก็มาในส่วนของ Setup นะครับ แล้วก็มีการ setting ค่าบางอย่างนะครับ จากนั้นก็จะเรียกใช้งานในส่วนของฟังก์ชัน arm down open นะครับ ก็คือในส่วนของมือจับนั่นเองนะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน เอส ดับเบิลยู ก็คือรอปุ่มกดนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยพอรันลงมาแล้วเนี่ยเขาจะมารออยู่ที่บรรทัดที่ สิบห้า ตรงนี้นะครับ จนกว่าเราจะทำการกดปุ่มนะครับ เดี๋ยวเราทำการอัปโหลดนะครับปุ๊บ คลิกอัปโหลดนะครับ ก็คือคลิกตรงนี้นะครับ อัปโหลดแล้วนะครับ ถ้าอัปโหลดเสร็จก็จะมีเสียงประมาณนี้ เสียงเนี่ยเกิดจากฟังก์ชัน เอส ดับเบิลยู นะครับ ในคำสั่งละถ้าสมมุติว่าเรากด ตรงนี้แล้วเนี่ยหุ่นยนต์ของเราจะวิ่งนะครับหุ่นยนต์ของเราจะวิ่งแล้วล่ะ ตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการติดตั้ง package นะครับของ rp สองศูนย์สี่ศูนย์ เข้าไปใช้งานในส่วนของ Arduino นะครับ IDE และก็ทำการ ติดตั้ง Library นะครับที่ใช้งานในตัวหุ่นยนต์ของผมนะครับ แล้วก็เรียกใช้งานเบื้องต้นรวมไปถึงนะครับที่สำคัญเลยก็คือการอัปเดตขา pin นะครับทำไมถึงต้องอัปเดตขา pin เพราะว่า พวกขา จี พี ไอ โอ ที่เป็นในส่วนของ Communication ว่าจะเป็นพวก UART พวก ไอ square C พวก เอส พี ไอ พวกเนี้ยนะครับในตัวหุ่นยนต์ของผมเนี่ยมันไม่ตรงกับตรงนั้น โอเคไหมครับ อันนี้เสร็จแล้วเนาะได้แล้วนะได้แล้ว เดี๋ยวในคลิปถัดไปเดี๋ยวเราจะมาลองเรียกใช้งานฟังก์ชันต่างๆดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองอัปโหลดใหม่อีกทีนึง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ยาวไปแล้วแหละ เดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวลองมา control พวกมอเตอร์กันดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ